สวัสดีค่ะ พบกับมาและรายการ108 อาชีพนะคะ รายการที่จะให้แนวคิดสร้างแรงบันดาลใจเติมเต็มความฝันสำหรับผู้ที่ต้องการจะประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญที่สุดคือต้องมีความสุขอีกด้วยค่ะ และอาชีพที่ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงบรรยากาศที่อยู่รอบตัวมานะคะ จะได้ยินเสียงฟิวฟ้าวฟิวฟ้าวตลอดเวลา แน่นอนนะคะ หลาย ๆ คนเดาถูกนะคะ ว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับรถอย่างแน่นอน ใช่แล้วล่ะค่ะ อาชีพที่ว่านี้ก็คืออาชีพนักแข่งรถนั่นเองค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักแข่งรถมืออาชีพ ที่สำคัญก็คือหน้าตาดี เสียงก็ดีอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือดีเจเดย์นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาด้านในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะดีเจเดย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่เริ่มต้นที่จะรู้จักดีเจเดย์นี่ผ่านจากการเป็นดีเจเนาะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าน้อยคนที่จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ดีเจเดย์รัก
ครับผม
นั่นก็คือการแข่งรถนั่นเอง
ถูกต้องเลยครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นไปยังไงมายังไงถึงมาเป็นนักแข่งรถคะ
คือเริ่มต้นจากตัวเองก่อน คือเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องรถมากๆตั้งแต่เด็กๆเลย เหมือนแบบอาจจะปลูกฝังมาจากคุณพ่อ
อืม
เพราะคุณพ่อก็คือชอบรถเหมือนกัน เคยเป็นนักแข่งแรลลี่อยู่ที่อิตาลี
ค่ะ
แต่คือแบบของเขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสนุกๆมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
ดูพวกแข่งฟอร์มูล่าวันตั้งแต่เด็กๆ ของเล่นชิ้นแรกที่ได้จำได้เลยว่าเป็นแบบไม่นับตอนเด็กๆนะ
ค่ะ
เอาแบบตอนแบบเริ่มรู้แล้ว
ที่เราประทับใจและจำได้
ก็คือเป็นรถฟอร์มูล่าวันเป็นโมเดลเล็กๆ
ค่ะ
ก็ชอบมากๆเลย แล้วก็
อืม
เหมือนเราก็ซึมซับจากตรงนั้นมาดูการแข่งขันจากทีวี ไม่ว่าจะเป็นแรลลี่เองฟอร์มูล่าวันเอง
อืม
จนเริ่มโตขึ้นมาแล้ว เริ่มรู้จักกับเกี่ยวกับการแข่งขันที่ชื่อว่า drift เพราะว่ามันเริ่มมาจริงๆเนี่ยถ้านับจากตอนนี้น่าประมาณ
อา
15-16 ปี
ค่ะ
เริ่มต้นขึ้นจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
คือเราเป็นคนชอบเกี่ยวเรื่องรถแล้ว แล้วก็ชอบเกี่ยวกับพวกกีฬาที่เป็นแนว
ค่ะ
extreme อะไรที่มันตื่นเต้นเนี่ยชอบมากๆเลย
อืม
แล้วแบบพอเจอการแข่งขัน drift ซึ่งมันแปลก คือมันฝืนกฎธรรมชาติทุกอย่าง แล้วมันดูแบบใช้ลีลาเข้าสู้กันอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยดูน่าตื่นเต้นก็เลยเริ่มศึกษาว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
มันคืออะไรยังไงจาก 10 ปีที่แล้ว เริ่มรู้ว่าประเทศไทยอะเริ่มมีคนแข่งบ้างแล้วนะ เป็นกลุ่มเล็ก เราก็ไปดูเขา
อา
คอยศึกษาต่างๆจากทางอินเทอร์เน็ตบ้างทางหนังสือรถบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอมีโอกาสได้มีการทำงานเก็บเงินก็
อืม
ซื้อรถคันที่ใช้แข่งอยู่ตอนนี้ฮะ
อาค่ะ
เอามาใช้ในชีวิตประจำวันก่อนขับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็พยายามค่อยๆเก็บเงินจากการทำงานจากดีเจเนี่ยแหละฮะ เก็บเงินมาเรื่อยๆก็ค่อยๆตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆหาของที่มันเหมาะกับการแข่งขัน drift อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จนวันหนึ่งมาเจอรุ่นพี่ที่อยู่ที่งานเนี่ยนะฮะเขาก็ชวนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแบบเปิดซ้อมฟรีใครอยากมามาลองเลยเรามาจะได้แบบเจอกับรุ่นพี่เขาจะได้แนะนำว่าเราจะต้องขับยังไงแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมา
อืม
แต่ว่าก่อนจะมาเนี่ยมันมีเหตุที่ทำให้แบบ ตัดสินใจเลยว่าคันนี้จะแข่งโดยเฉพาะ
ค่ะ
ผมก็ได้เอารถไปตั้งศูนย์ไปปรับช่วงล่างให้มันเป็นเหมาะสำหรับการ drift แต่ว่า เหมาะของผมหมายถึงว่าจากความคิดของผมเอง
ค่ะ
ทุกอย่างก็ไปทำให้มันลื่นกว่าปกติ
อืม
ทำเสร็จปั๊บมาทำงานครับ
เออ
มาคอนเสิร์ตที่ธรรมศาสตร์
อะฮะ
มากับซีดก็ขึ้นทางด่วนมา
อืม
ขับมาเรื่อยๆปกติปั๊บพอจ่ายเงินค่าทางด่วนอันโทเวย์ฮะ
อืม
เจอรถคันหน้าขวางอยู่แล้วก็แซงจังหวะที่แซงเนี่ยฝนมันตก
อืม
สไลด์บนถนนเลยฮะ
โอ้
มันถลายไปปั๊บผมว่าดึงพวงมาลัยแบบตกใจตอนนั้นคือยังไม่ขับไม่เป็นนะฮะ
อะฮะ ค่ะ
แล้วไถเข้ามาอีกด้าน ถูกับขอบปูนบนทางด่วน
อะฮะ
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้คิดว่า คันนี้มันคงไม่สามารถจะมาแบบใช้ขับในชีวิตประจำวันได้แล้ว
อืม
นั่นแหละฮะก็เลยเป็นจุด เริ่มต้นจากตัวเราแล้วก็จากอุบัติเหตุด้วยที่ทำให้แบบ เอาคันนี้ทำเป็นรถแข่งแบบทั้งคันเลย
แล้วจุดเริ่มต้นที่เริ่มจริงจังกับการเป็นนักแข่งรถนี่เริ่มมากี่ปีแล้วคะแล้วเริ่มตอนไหน
ถ้านับจากตอนนี้น่าจะประมาณ5ปีครับ
5ปี
5ปีแล้ว ถ้านับว่าเป็นนักแข่งจริงๆเลยเนี่ยคืออย่างตอนแรกผมเริ่มซ้อมมาปั๊บก็ไปแข่งเองก่อนแต่ว่าก็แข่งในนามของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
จนมีทางปตท.เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นแววในความว่าเรารักจริงๆเราชอบจริงๆเพราะว่าทางปตท.ไม่ได้แบบว่ามองเพ่งเล็งถึงว่าเฮ้ยคุณจะต้องเก่งนะคุณจะต้องอะไรขอให้มีใจที่รักแล้วพูดคุยกันแบบถูกคอ
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาส ร่วมทีมกับทางปตท.จนวันนี้ก็กลายเป็นทีม PTT มาดิทีม
อืม
ก็เริ่มมาประมาณ5ปีครับ
ค่ะทีนี้ งานประจำที่ยังเป็นดีเจอยู่
ครับ
ยังทำอยู่ด้วย
ยังทำอยู่ครับผม
นักแข่งรถก็ใจรักด้วย
ครับผม
แบ่งเวลายังไงคะ
เอาตรงๆเลยนะฮะก็คือถ้าอย่างเวลาซ้อมเนี่ยก็จะพยายามหาวันที่อย่างผมมีเวลาวันจัดที่แบบว่าวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
จะเป็นแบบช่วงกลางวันจะว่างแล้วกลางคืนเนี่ยต้องทำงาน
อืม ค่ะ
ก็จะใช้ช่วงเวลานั้นเนี่ยมาซ้อม
อืม
แต่ถ้าอย่างแข่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะชนบ้างผมก็ต้องขอทางพี่ตุ้ยหน่อยฮะขออนุญาตมาแข่งจริงเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแข่งรถเสร็จแล้วไปจัดรายการต่อได้อะ
ค่ะ อ๋อ พี่ตุ้ยก็เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ
อืมก็
ก็ 5 ปีแล้วก็น่าจะเข้าใจแล้ว
<laughs> ก็เลยถือว่าเป็นการแบบว่าจัดสรรเวลา
ใช่ครับ
ในการที่ตัวเองจะต้องทำในสิ่งที่รักทั้งสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันให้ได้
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอืมค่ะพอเราเริ่มที่จะเป็นนักแข่งแล้วเนี่ยก็มีการแบบแข่งขันลงสนามจริงแล้วก็ทราบมาว่าได้รับรางวัลที่1ในการแข่งขัน
ครับ ใช่ครับ
B1 ด้วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าที่มาที่ไปของการแข่งขันสนามนั้นแล้วก็รางวัลที่ได้
ครับผม ก็คือต้องบอกก่อนว่างานนี้เนี่ยชื่อว่างาน B1 Grand Prix Thailand Series 2012 ซึ่งงานนี้เนี่ยทางผู้จัดของประเทศไทยนะฮะก็คือได้ไปซื้อลิขสิทธิ์ของงานแข่งจากประเทศญี่ปุ่นก็คือต้นตำรับเลยงานนี้คืองานแรกของโลกเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็มาจัดที่ประเทศไทยใช้ license ว่าไทยแลนด์ ก็เป็นปีแรกที่มาจัดที่ประเทศไทยฮะก็
ค่ะ
ผมก็เริ่มต้นมาแข่งในงานนี้สนามแรกก็ได้อันดับที่1เลย แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมีแข่งทั้งหมด5สนามครับ
ค่ะ
ก็ได้ที่1สนาม1แล้วก็ได้ที่1สนาม4
อ๋อ
ทั้ง5สนามเนี่ยมันจะมีการแข่งเพื่อเก็บคะแนน
ค่ะ
อย่างผมได้ที่1 2สนามคะแนนก็จะอยู่สูงใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ผลคะแนนรวมประจำปีก็เลยออกมาได้ที่1ครับ
ค่ะ
เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่ามันได้ถึง2อย่างอย่างแรกเนี่ยคือผมแค่ตั้งใจไว้ว่าจะขอเป็นแค่1ใน24คนที่เข้ารอบ
เออ อืม อืม
เพราะว่ามันจะมีสนามพิเศษสนามหนึ่งซึ่งเป็นสนามที่6
ค่ะ
เขาจะเอาคนไทย24คนไปเจอกับญี่ปุ่น8คน
อืม
ก็คือมาจับคู่กันเลยคนที่แบบอยู่ล่างๆหน่อยก็จะเจอ ญี่ปุ่นเลยส่วนคนไทยเงี้ยอาจจะเจอกันเองก่อนแล้วรอบต่อไปเขาไปเจอญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งสนามนั้นก็ถือว่าทำได้ดีเกินคาดอีกเพราะว่าจบที่1มาจากแชมป์ประจำปีวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็คือแข่งต่อเลยซึ่งวันนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปชิงอันดับ1ได้
อืม
แล้วผู้ชิงอันดับ1เนี่ยเป็นแชมป์คนแรกของรายการนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันก็คือกลายเป็นว่าเป็นแชมป์คนแรกของญี่ปุ่นเจอแชมป์คนแรกของไทย
อืม แล้วก็ ของไทยเออ
แล้วก็แบบ มันเป็นอะไรที่แบบเกินคาดกว่าตั้งแต่แรกแล้วคือตอนแรกก็ตั้งใจแค่ขอ24คน
อา
นี่กลายเป็นว่าได้อันดับ1ประจำปีแถมได้มาชิงกับคนนี้
ค่ะ
ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ไม่เสียใจเพราะว่าเขาก็เป็นถึงแบบแชมป์แล้วก็เป็นต้นตำรับจริงๆ
ค่ะ
ได้แข่งกับเขาก็ดีใจแล้วแล้วก็
อืม
อย่างที่2เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ แทบจะน้ำตาไหลตอนนั้นเลยคือว่าได้พาคันนี้ฮะ
อืม
รถของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ยกคันนี้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นเลย
อ๋อ
ก็คือเคยพูดเล่นๆกับเพื่อนว่าตอนที่เริ่มดริฟต์ครั้งแรกๆเลยแบบว่าสักวันนะอยากพาคันนี้ไปแข่งที่งานB1ที่ประเทศญี่ปุ่น กลายเป็นได้จริงๆแล้วก็แบบ
อืม
ดีใจมากๆสำหรับวันนั้นนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นปีที่โอเคมากๆสำหรับผมเลยครับ
เออคือพอบอกว่าเป็นอาชีพนักแข่งรถแน่นอนว่าแบบ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนคู่ใจก็คือรถแข่งของเรานั่นเองผูกพันกับรถคันนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ใช่ครับ ก็เป็นรถคันแรกของผมแล้วก็
อืม
ยังเป็นรถคันที่ยังใช้อยู่ทุกวันนี้แล้วก็เป็นรถที่ใช้แข่งอยู่คันเดียวเลย
ค่ะ อืม
อย่างคนอื่นอย่างพี่เอ็มเงี้ยฮะ
ค่ะ
เริ่มมาจะมีคันหนึ่งก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนมาอีกคันแต่ผมคือใช้คันนี้ยาวๆมาเลยด้วยความที่ผมชอบตัวรถมันอยู่แล้วแล้วก็
อา
เลขของรุ่นรถเนี่ยมันชื่อรุ่นมันคือ
อืม
Nissan Silvia
อืมค่ะ
S13 ซึ่งตัวผมเองก็ชอบเลข 13 อยู่แล้วนะฮะก็เลยทุกอย่างมันลงตัวลงล็อกทุกอย่างเลยก็
อืม
คงไม่คิดจะเปลี่ยนไปคันไหนแน่นอนนะครับ
ค่ะ พอเราเริ่มเข้าสู่วงการนักแข่งรถมืออาชีพใช่ไหมคะ
ครับ
หลายๆคนอยากรู้ค่ะว่ามันเป็นอาชีพได้จริงหรือมันมีรายได้พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้จริงหรืออย่างเงี้ย
ผมว่าแล้วแต่คนครับ
ค่ะ
แล้วแต่การที่ว่าคุณจะได้การสนับสนุนจากทางสปอนเซอร์มากน้อยขนาดไหนแต่อย่างพวกผมเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ถามว่าได้พอสมควรไหมก็ถือว่าได้แต่ว่าการทำรถที่จะไปสู้กับนักแข่งที่ระดับต้นๆของประเทศอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
สมมุติง่ายๆนะฮะเรามี100ถ้าเราอยากวิ่งแบบ แค่50 บาทอย่างเงี้ยฮะแล้วคนอื่นเขาจ่ายกันไป200แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
เราก็สู้เขาไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องยอมตัวเราด้วยอย่างผมเนี่ยพูดจริงๆคือได้จากทางสปอนเซอร์มา
ค่ะ
ถือว่าเป็นการช่วยกันดีกว่าเพราะยังต้องมีของตัวเองออกไปด้วยอยู่
อืม ค่ะ
เพราะว่ารถเนี่ย มันมีเรื่องการซ่อมบำรุง
อืม
2เรื่องช่างแต่ละครั้งที่มากับเราเราต้องจ่ายค่า
ค่ะ ค่าที่เขามาเสียเวลาอือฮึ
ทำงานให้ใช่ครับรวมไปถึงค่าต่างๆอีกมากมายค่าแต่งรถเองค่าซื้อของที่จะเพิ่มสมรรถภาพให้กับรถอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืมก็คือถ้าแบบใจไม่รักจริงๆบางทีแบบมันอยู่ในอาชีพนี้ได้ไม่ได้ยืนยาวแน่ๆ
ใช่ครับอย่างดริฟต์เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายคนที่เข้ามาด้วยความที่แบบ1ภาพยนตร์
ค่ะ อือฮึ มองดูเท่นะเวลาแบบเป็นนักแข่งรถอือฮึ
มองดูเท่ใช่ครับมองดูเท่อยากจะโชว์สาวเนี่ยผมเห็นหลายคนมากแต่พอเข้ามาเจอปั๊บ
ค่ะ อืม
เริ่มไม่สนุกกับมันแล้ว
ค่ะ
คือความด้วยใจที่ไม่ได้รักขนาดนั้นแล้วการที่เราต้องจ่ายตังค์
อืม อือฮึ
เยอะพอสมควรเพราะว่ากีฬาแข่งรถผมว่าเป็นกีฬาที่ใช้ตังค์เยอะมากๆพอสมควรเลย
ค่ะ อืม
บางคนก็ไม่ไหวไม่อยากแล้ว
อืม ค่ะ
เลิกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกผม
ค่ะ
ทั้ง5คนนะฮะรวมพี่พีทที่วันนี้ไม่ได้มาด้วยทุกคนแบบใจรักกันจริงๆ
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่า วันหนึ่งอาจจะไม่มีสปอนเซอร์ที่ช่วยเหลือเรา
อืม
เราก็จะพยายามใช้เงินที่เรามีกันอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ
พยายามแข่งกันต่อไปครับ
อืมค่ะดีเจเดย์บอกได้ไหมคะว่า
ร้องไห้เลย
คุณสมบัติ <laughs>
เหงื่อไหล
โอเค
ครับ
บอกได้ไหมคะว่าคุณสมบัติของนักแข่งรถที่ควรจะมีเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
หนึ่งเลยผมว่าต้องใจรักมากๆก่อนเลย
อืม อืม
แล้วก็สองต้องมีการฝึกซ้อมที่ตั้งใจบางคนอย่างเงี้ยฮะใจรักก็จริง
อืม
แต่ว่ามาซ้อมแบบ วันนี้ร้อนอ่ะเหนื่อยแล้วไม่เอาดีกว่าวันนี้
อืม ติดนัด
เซ็งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยากไปเที่ยวอะไรอย่างงี้
บางคนแบบมา ซ้อมแต่ไม่รู้ว่าจุดหมายของตัวเองคืออะไร
อืม
ไม่รู้ว่าวันนี้เรามาซ้อมเพื่ออะไรบางคนแบบโอเคเข้าใจว่าเพิ่งเริ่มต้นแต่ว่าก็เหมือนซ้อมให้ชินมือก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ดังนั้นมันก็ต้องมีการคิดแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องทำให้มันเป็นแบบไหนให้มันเร็วขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ให้มันสวยงามขึ้นยังไงอย่างเงี้ยฮะมันต้องมีการคิดต้องมีการปรับตัวตลอดเวลา
อืม อืม
ถ้าเราแบบวันนี้เราขับดีแล้ว
อือฮึ
แล้วเราปล่อยไปอย่างนั้นเราไม่คิดอะไรเพิ่มเติมไม่ซ้อมเพิ่มเติมเงี้ยฮะ อีกวันหนึ่งทุกคนก็ขยับขึ้นหนีเราไปหมดแล้ว
อืม
เพราะคู่แข่งทุกคนก็พยายามทำรถพยายามฝึกซ้อมเพื่อจะมาสู้กันในสนามเงี้ยครับ
ค่ะโอเค
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือใจรักแล้วก็ต้องซ้อมฮะแล้วก็ต้องคิดให้ออกว่าเราจะทำอะไรด้วย
อืม เอาละค่ะได้ฟังประสบการณ์จากดีเจเดย์ไปแล้วนะคะเกี่ยวข้องกับอาชีพนักแข่งรถนะคะแต่เป็นว่าช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อนะคะว่าถ้าจะเป็นนักแข่งรถแล้วเมื่อมาถึงสนามสิ่งที่จะต้องทำมีอะไรบ้างค่ะ
2ได้นิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับดูกันต่อบิดกลับมาที่บริเวณ
ถ้าเป็นนักแข่งเองหนึ่งก็คือต้องมาดูแล้วว่าสนามเนี่ย
ค่ะ
วันนี้จะวิ่งกันแบบไหนลายสนามเป็นยังไงจุดกำหนดที่เขาต้องให้ดริฟไปแล้วเพื่อทำคะแนนเนี่ย
อือฮึ
มีตรงไหนบ้างมีจุดไหนบ้าง
อือฮึ